สวัสดีครับผม มาดูแบบเสานะครับผมเป็นเสาลวดหนามนะมาดูช่างตั้มนะครับผม น้องตั้มทีวีนะครับผม
สวัสดีครับผม
เข้าไปติดตามได้นะครับผมในช่องทาง YouTube นะ
YouTube TikTok แฟนเพจครับ
ครับผม
ตามทีวี
นี่ฮะ ติดตามดูได้นะครับผม แบบตัวนี้ทำเองนะครับ
ทำเองราคาประหยัดนะครับผม
นี่ฮะใช้เหล็ก
งบประมาณ 1,000 บาทนะเฉพาะแบบตัวนี้นะครับผมเป็นเหล็กกล่องกาวไนท์หน้า 4 นะครับ 4x2
นะสี่นะ
หน้า 4x2 แล้วก็ ส่วนมากจะเป็นที่ใช้หลักๆคือเหล็กกล่องกาวไนท์หน้า 4นะครับผมความยาวตัวเนี้ย2 เมตรนะครับผมเหล็กเส้นหนึ่งอ่ะมันจะตัดได้3ท่อนนะครับเส้นหนึ่งมันจะมีอยู่ประมาณ6 เมตรนะครับเราก็ตัด2 เมตร 2 เมตรมันจะได้3ท่อน3ท่อนก็คือมีตัวล่างตัวข้างนะผม2ข้างนะผมมันก็จะพอดี ส่วนตัวปิดหัวปิดท้ายเนี่ยผมใช้เศษตัวอื่นนะผมมาใส่นะครับก็เป็นหน้า4เหมือนกันนะผมตัวนี้เป็นเหล็กนิ้วนะครับผมเหล็กนิ้ว
เหล็กนิ้วนิ้วคูณนิ้ว
เอามา เอาเป็นเศษเหล็กแหละ พูดง่ายๆก็เป็นเศษเหล็กผมมา
มาดัดแปลง
เชื่อมทำเป็นดัดแปลงทำเป็นตัวล็อกนะผม
ตัวล็อก
วิธีประกอบก็ง่ายๆนะอันนี้วิธีตอนถอดนะเวลาเราถอดตัวครอบออกหมดแล้วนะครับผมแกะนี้เลย
เนี่ย
แกะออกนี้เลย แกะง่ายครับผมเนี่ยมันหลุดได้เลย
นะฮะ
แล้วเวลาเราประกอบนะครับผม เราต้องทำความสะอาดแบบก่อนเนาะเสร็จแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
ทำความสะอาด
ปิดหัวปิดท้ายเอาใส่อย่างนี้ได้เลย ใส่แล้วก็วางลงได้เลยนะครับผมง่ายๆแล้วก็ตัวเนี้ย จับนี้เลย จับสวมลงไป นี่ก็สวมลงไป มันจะพอดีเลยครับผมเพราะว่าตัวล่างเนี่ยผมจะมีตัว ค้ำไว้อยู่ตัวนี้มันจะไปค้ำเหล็กตัวล่างครับผม สองข้าง มันก็จะพอดีเลยเวลาเราประกอบเสร็จแล้วทาน้ำมันเครื่องนะผมใช้น้ำมันเครื่องเก่านะทาก่อนนะเวลาเราจะเทเวลาน้ำมันเครื่องเป็นน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะผมเอามาทาใช้แปรง2 นิ้วทาได้เลย ทาง่ายครับผมแปรง2 นิ้ว ทาเล็กกว่านี้ก็ทายาก ใหญ่กว่านี้ก็เทอะทะครับผมอันนี้พอดีเลย2 นิ้ว
นี่ฮะผม
แล้ว
เวลาแกะก็ง่ายเนาะทาน้ำมันเครื่อง
ใช่ แกะปุ๊บหลุดออกเองเลยอ่ะ
หลุดเองเลยนะครับผม
ง่ายๆไม่ต้องไปเคาะยุ่งยากแบบก็จะไม่เสียหายด้วยเสร็จแล้วครับผมเนี่ย
นะฮะ
เวลาเราจะเทนะผมจะมีตัวครอบล็อก ตัวเนี้ยผมจะไม่ได้ทำรูไว้อันนี้เอาไว้ล็อกฝั่งที่เป็นฝั่งตีนนะผมฝั่งตีนก็คือฝั่งข้างล่างเนาะ ตัวเนี้ยมันจะไม่มีรูส่วนตัวที่มีรู ตัวเนี้ยผมเอาไว้ทำรู รูไว้ยึดลวดหนามนะผมเนี่ย
เจาะลวดหนาม
ใช่ ก็คือตัวเนี้ยที่เชื่อมไว้เป็นตำแหน่งระยะในการใส่ตัวนี้ เสร็จแล้วเราเจาะรู ก็คือใส่งี้ มันจะได้ระยะที่เท่ากันทั้งหมด รูแต่ละต้นอ่ะ มันจะเท่ากันทั้งหมด เสร็จแล้วตัวเนี้ยเป็นเหล็กเพลา นะ ไม่ใช่เหล็กธรรมดานะ ตัวนี้เป็นเหล็กเพลานะผมเวลาเราถอดนะมันง่ายนะถ้าเป็นเหล็กสองหุนธรรมดาเนี่ย มันจะดูดเนาะ
ใช่มันจะดูด
อันนี้มันแข็งปุ๊บแล้วก็หมุนออกเลยปูนไม่ติดนะผมเป็นเหล็กเพลา
อันนี้ไม่ ปูนไม่ติดด้วย
เนี่ยก็ประมาณนี้ผมโดยรวม
ก็ประมาณนี้ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็ก
เห
อันนี้เหล็กสองหุน
ล็กสองหุนเชื่อมเป็นบันไดลิง
อันนี้เป็นใส่ในตัวเสานะ
เนี่ยใส่เนี่ย
ใส่
เวลาเราใส่เราต้อง
เรามีเหล็กนะ
เราเทปูน
ไม่ได้เทแต่ปูนนะเรามีเหล็กด้วย
ใช่
กันแตก
เทปูนไปเกือบครึ่งก่อนแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป
กันหัก
ใส่ไปบนปูนนะ
นี่ฮะ
ไปบนปูนอ่ะ
ก็ใครที่อยากได้สั่งทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
สั่งทำได้นะครับผม
ชุดนี้ก็ถ้ามารับเองอ่ะประมาณ 1,500 ครับ
1,500นะครับผม
ชุดแบบนี้นะ
สั่งทำแบบได้นะครับผมแบบนี้เลยนะ
แบบนี้ประมาณ 1,500
นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวที่เทเสร็จแล้วนะ
ไปดูเป็น ปูน
สวยเลยนะครับผม
อันนี้ด้านหน้านี่ด้านหลัง
นี่ฮะ
เจาะรูไว้ ปูนที่เราใช้เป็นปูนปอร์ตแลนด์ปูนโครงสร้างโดยเฉพาะเลย แล้วก็สูตรการผสมอ่ะผสมให้มันพอดีกับเสาต้นหนึ่งอ่ะก็คือผมใช้ปูนอยู่2คุ ปูนผงนะ2 คุแล้วก็
สองกระป๋อง
ทราย2คุ หินอีก2เลยผมใช้แบบเสมอเลยเท่ากันเลยมันจะพอดีอ่ะ
อัตราส่วนเท่ากันนะ
ครับผม2 2 2เลย
นี่ฮะ
แล้วมันก็จะเข้มข้น
สวยงามนะครับผมเนี่ยลองทำตามดูนะครับผมสนใจไอเดียนะครับผมใครที่ต้องการแบบก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมในทุกช่องทางนะของตั้มทีวีนะครับผม
ตั้มทีวี
หรือติดต่อมาทางผมได้เลยนะครับผม
ครับ
โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้
หรือเนี่ยตอนนี้ก็ขายเนี่ยถ้าอยากได้เนี่ย
นี่ฮะ <laughs> นี่ครับผม
อันนี้มันจะมีรูอยู่เจาะรูไว้ทุกต้นเลย
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะ
นี่